ก่อนที่น้องจะมาเรียน น้องก็เอ่อเป็นคนที่ยังไม่ค่อยพูด พูดยังไม่ค่อยชัด แล้วก็ การยังไม่กล้าแสดงออกจะติดแม่เยอะค่ะแต่ยังไม่รู้จักการห่างแม่ เอ่อ เอ่อพูดพูดแบบยังยังยังฟังไม่ไม่รู้เรื่องจากเด็กปัญหาของน้องก็จะมีงอแงตามภาษาเด็กค่ะเพราะว่าน้องตอนที่มาเรียนตอนสองขวบหนึ่งเดือน ค่ะ พอมาเรียนที่นี่แล้วน้องน้องเอ่อ ฟังฟังได้ ฟังฟังได้รู้เรื่องขึ้นแล้วก็พูดพูดพูดได้เก่งขึ้นค่ะ แล้ว ก็การที่จะปล่อยให้ ห่างจากแม่รู้จักรู้จักที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ค่ะไม่ไม่งอแง ค่ะ ก็ เอ่อ เขาก็ มีความสุขกับการมาเรียนเขาก็เลยพัฒนาการของเขาอ่ะเราเราจะรู้สึกว่าแบบเออมันดีขึ้นนะอย่างเงี้ยไม่งอแงที่ที่จะมาเรียนที่นี่ ค่ะ คุณแม่ประทับใจถึงเรื่องเอ่อ คุณครูคุณครูที่นี่ เขามีความเอ่อเข้าใจเด็ก ไม่รู้รู้จักว่าแบบอย่างอย่างลูกอย่างลูกของแม่เนี่ย จะ เอ่องอแง จะมีความดื้อ ซุกซนแต่คุณครูก็ต้องใช้ เอ่อความสามารถใช้แรงเยอะมากๆในการที่จะดูแลลูกของแม่โดยที่เขาสาสามารถทำให้เด็กได้ เอ่อเข้าใจเด็กอะค่ะเหมือนเข้าเข้าใจว่าต้องทำยังไงกับเด็กคนนี้เพื่อให้เขาตั้งใจเรียน เพื่อให้เอ่อตั้งใจฟังในสิ่งที่คุณครูพูด แล้วเขาก็สามารถทำแบบฝึกหัด หรือทำในสิ่งที่คุณครูบอกได้ได้ตามที่ที่ต้องการนะคะทำทำให้ทำให้มันดีอะทำได้ตามก็เลยแบบรู้สึกว่าเออ คุณครูนี่ เขาเขาเข้าใจในลูกของเราอะค่ะอืมแล้วทำให้ลูกเราอยากจะมาเรียนไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้งอแงที่แบบไม่มาเรียนนะอย่างเงี้ยค่ะอืม แล้วก็สถานที่ ก็ เอ่อเรียนอะไม่ได้เรียนแออัด ไม่ไม่ได้เรียนแบบแน่นจนแบบเรียน หลายคนจนเกินไปอะค่ะสามารถดูแลเด็กได้ ให้ให้ทั่วถึง นะคะ น้องชอบฟันไทม์มากค่ะ เพราะว่าน้องมีความสุขที่ได้มาเรียนค่ะ เอ่ออันดับแรกคืออยากให้ลูกหาที่เรียนพิเศษให้กับลูกเกี่ยวกับภาษา ภาษาอังกฤษให้ให้ให้เขามีพัฒนาการที่ดีก็เลยไปเปิดในอินเทอร์เน็ตค่ะแล้วก็มาเจอกับรู้จักกับทางในเปิดเปิดเจอในเอ่อ เฟซบุ๊กค่ะ ขอ เชิญชวนให้ผู้ปกครอง เอ่อพาน้องๆมาลองทดลองเรียนดูค่ะ เพื่อที่จะ รู้ว่าลูกเรา ชอบที่นี่ไหม มีเอ่อสามารถที่จะเอ่อพัฒนาให้ลูกเราดีขึ้นได้ขนาดไหนค่ะ อยากให้อยากให้ผู้ปกครอง มา ลองมาดูค่ะลองมาเรียนดู ทดที่นี่มีให้ทดลองทดลองเรียนก่อนได้นะคะค่ะ